ห่างจากเจดีย์พุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าราว 500 เมตร ถือเป็นที่ตั้งของวัดไทยพุทธคยา วัดไทยแห่งแรกในประเทศอินเดีย สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2500 ซึ่งอยู่ในความอุปถัมภ์ของรัฐบาลไทย พระอุโบสถของวัดไทยพุทธคยา จำลองแบบมาจากวัดเบญจมบพิตร ดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพระมหาชนก และประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลองเป็นองค์พระประธาน สมเด็จพระมหาธีราจารย์ ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไทยไปต่างประเทศ เล่าย้อนเมื่อครั้งก่อตั้งวัดไทยพุทธคยา เดิมได้รับจัดสรรพื้นที่ 12 ไร่ แต่ปัจจุบันชุมชนโดยรอบได้ขยายตัวเป็นสังคมเมือง และด้วยวัดไทยพุทธคยาเป็นจุดหมายสำคัญของนักแสวงบุญชาวไทย ทำให้ปัจจุบันอาจจะคับแคบไปบ้าง
ปรากฏว่าร่องรอยที่เรา ได้มาอยู่ในครั้งแรก หน้าวัดไทยพุทธจาวัดไทยวิทยานั้นมีเนื้อที่ ที่ทาง คณะสงฆ์และรัฐบาลได้จัดให้ 12 ไร่ ตอนนั้นก็เรียกว่ามากที่สุดแล้ว 12 ไร่เนี่ย แล้วก็ไป ที่ พระเจดีย์มหาโพธิ์นะ เจดีย์มหาโพธิ์นั้นอยู่กลางทุ่งแล้วก็ ไทย มีไร่นา ไม่ได้มีอะไรเลย ไปนั่งอยู่ที่นั่น ปรากฏว่าตอนนี้เป็นเมืองหมดแล้ว ที่เราเห็นพวกวันนี้ เคยไปหรือยัง นั่นน่ะ คนละเรื่องเลยโอ้โหเนี่ย มาเห็นตอนนี้ก็เลยคุยกันบอกว่าทำไมเรา ไม่ซื้อวัดที่วัดเนี่ย สัก50 ไร่หรือ100 ไร่ มันจะสามารถที่จะทำอะไรได้เยอะเลย
สภาพของพระอุโบสถในปัจจุบันชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา มีนกและแมลงภู่ผึ้งเข้ามาทำรัง ผนังด้านในและด้านนอกบางส่วนมีน้ำรั่วไหล พบรอยร้าวใต้ฐานพระอุโบสถ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เก็บรักษาโบราณวัตถุที่ถูกขุดค้นพบโดยชาวอินเดียท้องถิ่น รอวันนำมาประดิษฐานในที่เหมาะสม จึงต้องเร่งบูรณะพระอุโบสถแห่งนี้ โดยกรมศิลปากรได้ประเมินงบประมาณในการบูรณะครั้งนี้ไว้ที่ 80 ล้านบาท
เริ่มแรกเราก็จะต้องดู ความรั่วไหล ของหลังคา ที่กรมศิลปากรมาดูแล้ว ปีนขึ้นไปดูหลังคาแล้ว นะเห็นว่า โครงสร้างเป็นเดิมเป็นไม้ ช่วงนี้ ทาง กรมศิลปากรได้ประชุม มีมติตามที่ท่านผู้อำนวยการมาดูมาสำรวจว่าสมควรเปลี่ยนเป็น โครงสร้างเป็นเหล็ก เป็นต้น แล้วก็ช่อฟ้านี่ก็ต้อง ปิดกระจกต้องบูรณะใหม่ ทั้งหมด 16 ช่อ ใบลากาอีก เราดูแลส่วนบน หน้าบันก็ มีนก มี นก มี สัตว์ เล็กสัตว์น้อยผู้แมลงผู้ผึ้ง นะไปเกาะกัน ก็อยู่สบายเลยแหละตอนที่เราไม่ค่อยอยู่กันเนี่ยนะเขาไปอยู่สบาย เราก็พยายามที่จะต้อง จัดหน้าบันโบสถ์เนี่ยให้งดงาม แล้วก็ ลงมาสู่ผนังทั้งนอกทั้งใน ที่มีบางส่วนน้ำรั่วไหล ทาง กรมศิลปากรก็ สำรวจเสร็จเรียบร้อย เมื่อสำรวจแล้วก็ จะนำความ ที่เป็นรายละเอียดจากการสำรวจในส่วนที่สมควรบูรณะ ไป เสนอต่อ มหาเถรสมาคม โดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ผู้เป็นประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตต่างประเทศนำเข้าสู่มหาเถรสมาคมก่อน พอมหาเถรสมาคมท่านรับทราบรับรู้อนุโมทนา เราก็ค่อย นำความกุศลนี้ไปถึงรัฐบาล
การบูรณะวัดไทยพุทธคยา ถือเป็นภารกิจสำคัญของเจ้าอาวาสในแต่ละยุคสมัย ที่จะพัฒนาปรับปรุงวัดให้เหมาะสมตามกาลเวลา พระธรรมโพธิวงศ์เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาคนปัจจุบัน นับเป็นกำลังสำคัญที่จะร่วมผลักดันการบูรณะพระอุโบสถ ไปพร้อมกับการทำหน้าที่พระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาล รวมศรัทธาพุทธศาสนิกชนไทยและชาวอินเดีย โดยใช้วัดไทยเป็นศูนย์กลาง ณัฐพร สร้อยจำปา รายงานจากเมืองพุทธคยาประเทศอินเดีย